ตัวคุณอนุทินซึ่งเป็นนายก ไม่มีบารมี ไม่มีภาวะผู้นำลูกน้องโดยเฉพาะคุณชาดาจึงกล้าทำแบบนี้มันใช้ดูอะไรอ่ะ
ครับอาจารย์พอดีกำลังดูคลิปที่คุณชาดาเข้าไปภาคใต้แล้วก็ต่อว่านายกเทศมนตรีกับใครต่อใครเห็นนายกอนุทินท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยอาจารย์ครับ
คุณดูแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
เกิดสมมุติว่าเอาเป็นว่าถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัทนะแล้วมีลูกน้องว่าป้าป้าป้าต่อหน้าผมผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
เขาเห็นคุณเป็นอะไร
นั่นน่ะสิอาจารย์มีคอมเมนต์เรื่องนี้ว่าไงบ้างดีกว่า
<laughs> คือ
ครับ
ใครจะคิดยังไงไม่รู้นะ แต่ผมดูแล้วเห็นคุณอนุทินนั่งกอดอก แล้วก็ฟังคุณชาดาซัดนายกแป้น แล้วก็ต่อหน้าข้าราชการต่อหน้ารัฐมนตรีหลายคนนะผมสมเพชเวทนาคุณอนุทินเลยนะเหมือนกับว่าคนที่เป็นลูกน้องคนที่เป็นลูกพรรคเป็นสสในพรรคของตัวเองไม่ได้เกรงอกเกรงใจอะไรเลยเหมือนที่คุณพูดนี่แหละ ว่าลูกน้องในบริษัทอ่ะ ด่าใครเปล่าเปล่าเปล่าต่อหน้าคุณนี่ แปลว่าเขามองคุณอนุทินเหมือนหัวหลักหัวตอไม่ได้ให้เกียรติคนเป็นนายกรัฐมนตรีเลยมองข้ามคุณอนุทิน นึกอยากจะด่านึกอยากจะว่านึกอยากจะพูดเอะอะมะเทิงตูมตามยังไงก็ได้ ทั้งที่นายกเนี่ย เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ แต่ลูกน้องตัวเองใช้คำว่าลูกน้องเลยนะเพราะเป็นลูกพรรคลูกสาวเขาก็เป็นรัฐมนตรีก็เป็นลูกน้องนายกนั่นแหละอะไรไม่เกรงอกเกรงใจ ไม่เห็นหัวเนี่ย ผมว่าน่าคิดนะ แปลว่าภาวะผู้นำหรือบารมีของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีหรือเปล่าผมว่าเรื่องอย่างนี้นะถ้าเกิดขึ้นกับพลเอกประยุทธ์โอ้โห พลเอกประยุทธ์นี่คงไม่ยอมนะ เผลอๆบอกคุณหยุด ไล่ออกไปด้วย นั่นชี้เห็นว่าคุณจะมาว่าผมเป็นหัวหลักหัวตอจะนึกอยากจะพูดนึกอยากจะด่ายังไงก็ได้นะ หรือเผลอๆผมว่าคุณชาดาก็ไม่กล้าพูดอย่างนี้ต่อหน้าพลเอกประยุทธ์แล้วโดยเฉพาะ พูดต่อหน้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีตำรวจทหารข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการภูมิภาคเต็มไปหมดเลยพลเอกประยุทธ์จะยอมได้ไงอ่ะแต่คุณอนุทินไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ หรือเอาผมเดาต่อไปถ้าเป็นคุณทักษิณเป็นนายก คุณชาดาจะกล้าทำอย่างนี้ไหม หรือถ้าขืนกล้าทำนะผมว่าคุณทักษิณก็คงไม่ยอมเหมือนกัน นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ตัวคุณอนุทินซึ่งเป็นนายก ไม่มีบารมี ไม่มีภาวะผู้นำลูกน้องโดยเฉพาะคุณชาดาจึงกล้าทำแบบนี้ผมมองแล้วโอ้โห คุณอนุทินเนี่ยหมดสภาพ หมดราคา หมดความเป็นผู้นำเลยเนี่ย แล้วก็การกระทำอย่างนี้เนี่ยผมถือว่าหยามเกียรติคนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคนในพรรคนี่เขาคงรู้นะว่าคุณอนุทินเนี่ยแค่ไหนเพียงไร สติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ยแค่ไหน พูดไปแล้ว คุณอนุทินนะคงไม่กล้าหรอก เพราะตัวคุณอนุทินอาจจะไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงซึ่งคนในพรรคนี่เขารู้อยู่แล้วนี่แหละ มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณชาดาพูดต่อหน้านายกอนุทินนั้นเนี่ย คุณอนุทินเลยกลายเป็นหัวหลักหัวตอ พอเป็นหัวหลักหัวตอนี่แปลว่าไอ้หัวตอเนี่ย มันไม่มีค่าไม่มีราคา ไม่มีน้ำหนัก ใดๆเลย ไม่มีสิ่งใดที่จะให้ ความสำคัญ ซึ่งผมบอกโอ้โหมันเสียเกียรติภูมิเสียศักดิ์ศรีของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถึงขนาดยอมสยบกับพรรคส้ม แต่ มาเจอคนในพรรคด้วยกันเองแบบนี้นี่ผมว่า มันเกินกว่าคำว่าหมดสภาพนะ นี่ขนาด คุณชาดาคนเดียวนะ ถ้าเจอคุณธรรมนัสเข้าไปอีกคนหนึ่ง โอ้โหแป้งเจอแป้ง ผมว่าคุณอนุทินจะทำท่ายังไงเนี่ย ดีนะที่คุณธรรมนัสไม่อยู่ต่อหน้าคุณชาดา ซัดข้าราชการเข้าไปตูมตูมเดี๋ยวจะย้ายเดี๋ยวจะปลดเดี๋ยวจะไล่ออกคุณอนุทินจะเป็นไงจะทำหน้ายังไง นี่แหละครับผมถึงบอกว่าคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมีภาวะผู้นำ ที่สามารถจะนำคนได้ แปลว่าทุกคนนั้นต้องฟังและทุกคนต้องหยุดและทุกคนพร้อมที่จะตามได้ นี่คือภาวะผู้นำแต่ในสภาพอย่างนี้ ไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นภาวะผู้นำของคุณอนุทิน คุณชาดาขยี้เสียเลยต่อหน้า หมด แล้วอีกอย่างคนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องมีบารมี แปลว่าไงครับทุกคนต้องเคารพทุกคนต้องนับถือทุกคนต้องเกรงใจแล้วก็ให้เกียรติที่สำคัญ เขามีความเชื่อถือด้วย แต่พอผมเห็นภาพในคลิปที่คุณดูเนี่ย ไม่ได้มีใครให้เกียรตินายกรัฐมนตรีไม่มีใครยอมรับเลยสิ่งที่คุณชาดา ทำนั่นน่ะแม้ว่าตัวคุณชาดาอาจจะมีความปรารถนาดี อยากจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะแต่คุณกำลังทำอย่างนั้นต่อหน้านายกรัฐมนตรีแปลว่าคุณมองข้ามไม่ให้ค่าไม่ให้ราคานายก ไม่มีความสำคัญ โอ้โห พูดถึงขนาด เปรี้ยงปร้างเปรี้ยงป้าง ผมไม่แน่ใจว่า เขามองว่ายังมีนายกอนุทินนั่งอยู่หรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยนายกนั่งกอดอกเอ้ยโทรศัพท์ร่วง ผมไม่แน่ใจว่านั่งเล่นโทรศัพท์ไปหรือเปล่ามันแสดงให้เห็นถึง ภาวะผู้นำบารมี ถ้าคนมีทั้งสองอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะกลบให้คนอื่นนั้นสยบและตัวเองนั้นจะต้องเป็นศูนย์กลางของความเชื่อมั่น พร้อมที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตได้ เรื่องนี้ถ้าเรามาพิจารณากันจริงๆนะ คุณอนุทินเนี่ย คงจะคาดไม่ถึงว่าในระยะเวลาที่จะเป็นนายกประมาณสัก4 เดือนเนี่ย มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เป็นนายกแล้วแก้รัฐธรรมนูญแล้วแล้วก็ยุบสภา จบ แต่ พอมันมีวิกฤตน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ย โอ้โห มันสามารถพิสูจน์ได้เลยนะว่าคนที่อยากเป็นนายกหรือมีความภาคภูมิใจในการเป็นนายกแล้ว เวลาเจอวิกฤตจริงๆแล้ว ทำได้หรือเปล่าทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันมาหมดแล้วทั้งบ้านทั้งเมือง เขาพูดกันมาละเอียดยิบแล้ว แต่ ผมอยากจะบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า ดูแล้ว คุณอนุทินนั้น ไม่สามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรี ที่จะแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตได้เลย ผมดูอาการแล้วนะ เหมือนเขางงงกงกง หรือเหมือนดูเขาจะ ทำอะไรไม่ถูก หรือจับต้นชนปลายหรือจะแก้ปัญหาอะไรยังไง ดูแล้วมันสับสนอลหม่านไปหมด จริงๆแล้วเนี่ย ทรัพยากรต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบุคคลข้าวของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเงินทองทรัพย์สิน คนที่พร้อมที่สุดคือรัฐบาล ถ้าสามารถมีการบริหารจัดการด้วยผู้นำที่ดีเก่งมีความรู้ความสามารถ ผมเชื่อว่าแก้ได้แต่ดูอาการของคุณอนุทินดูแต่ละคนแต่ละทีมงานแล้วไปกันคนละทิศคนละทางแล้วก็เก่งแต่การแอคอาร์ต สร้างภาพกันไปเท่านั้นเองแต่การแก้ปัญหาที่แท้จริงนั้นยังไม่ถึง แล้วก็ยังไม่เร็วยังไม่ทันใจ ถ้ามีการแก้ปัญหาที่เป็นรวดเร็วทันอกทันใจและ เป็นไปด้วยความรู้ความสามารถจริงๆแล้ว ปัญหามันจะไม่ทวีคูณไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรขนาดนี้ แต่ทั้งหมดโทษใครก็ไม่ได้หรอกครับ มันก็ต้องโทษผู้นำของประเทศ คือตัวคุณอนุทินนั่นแหละครับ และยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมหยิบประเด็นเรื่องคุณชาดามาพูด นั่นแปลว่า คนในพรรคเอง คนใกล้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับจะรู้ว่า กึ๋นของคุณอนุทินเนี่ยมีแค่ไหน และเหมือนจะรู้ว่า คุณอนุทินนั้นเป็นโลเป็นพายจริงหรือเปล่า ถ้าคนเก่งจริงแน่จริงแล้วก็มีความรู้ความสามารถจริงมีบารมีจริงเนี่ยจะไม่มีใครกล้าแหยมแบบนี้หรอกครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย สภาพของคุณอนุทินที่เป็นนายกรัฐมนตรี ภาวะผู้นำและบารมีเนี่ย มันจมไปกับน้ำหาดใหญ่แล้วครับ ภัยอันเกิดจากความมั่นคง คุณอนุทินก็แก้ปัญหาไปแบบนั้นแหละครับยังไม่มีปัญหาเรื่องชายแดนนั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะไร ภัยอันเกี่ยวกับการก่อการร้ายด้วยการสแกมเมอร์หรืออื่นๆเยอะแยะหมด ที่เป็นปัญหากระทบกระทั่งปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดปัญหานู่นนี่ ที่มีอยู่ขณะนี้ นี่ถ้าประเทศมีภัย ที่แบบน้ำท่วม หาดใหญ่หรือมีภัยอื่นๆเข้ามาเนี่ย คุณอนุทินนี่จะเป็นความหวังของคนไทยได้หรือเปล่า หรือ อาจจะต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นหลีกภัยอย่างที่ท่านพูด ผมว่าไม่แน่นะ อาจจะต้องถึงขั้นลี้ภัยหรือเปล่าครับ